มีใครเคยนอนไม่หลับไหมครับ มันโคตรทรมานเลย หัวถึงหมอนเมื่อไหร่ ก็มีความคิดผุดขึ้นมาในหัว ชวนให้คิดเต็มไปหมด พยายามข่มตาให้หลับ แต่กลับแย่กว่าเดิม นอนพลิกตัวไปมา พอเบื่อเข้าก็หยิบมือถือมาเล่น ทีนี้ยาวเลยครับ รู้ตัวอีกทีก็ปาเข้าไปตีสองตีสามทุกคืน เช้ามาก็ปวดหัว ต้องลุกไปทำงานแบบมึนๆเพลียๆ เคยสังเกตไหมครับ วันนั้นทั้งวัน โลกของเราก็ดูจะมีแต่เรื่องแย่ๆเต็มไปหมด งานก็น่าเบื่อ หัวหน้าก็ใช้อยู่นั่นน่ะ กลับมาบ้าน แฟนก็ดูจะพูดไม่เข้าหูซะงั้น สรุปวันนั้นทั้งวันพังไม่เป็นท่า ตกดึกก็วนลูปเดิม นอนไม่หลับครับ ลองอ่านหนังสือ นั่งสมาธิ เปิดฟังเสียงฝนตกก็แล้ว มันก็นอนไม่หลับครับ จะไปซื้ออาหารเสริมก็กลัวผลข้างเคียง กลัววันไหนไม่กินก็นอนไม่หลับ กลัวจะไปติดมันซะอีก ผมเป็นแบบนี้บ่อยมาก จึงอยากจะหาทางแก้ เพราะแม่ของผมก็นอนไม่หลับมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ ตัวผมเป็นแพทย์ทางเลือก เลยศึกษาวิธีแก้แบบธรรมชาติ ศึกษาอยู่นานก็มาเจอกลิ่นหอมจากดอกไม้ครับ
ศึกษาลึกลงไปก็พบว่าในดอกลาเวนเดอร์ มีสารลินาลูลกับลินาลินอะซิเตต
ซึ่งสารสองชนิดนี้จะช่วยลดความแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อ ช่วยให้เราผ่อนคลายและรู้สึกสงบ จึงช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น จากนั้นผมก็ไปค้นหาดอกไม้ชนิดอื่นที่ช่วยให้ผ่อนคลายได้เหมือนกัน ก็ไปเจอดอกคาโมไมล์และกลีบบัวหลวงของไทยเราครับ นำมาพัฒนาสูตรจนเห็นผลลัพธ์ทั้งกับตัวเองและแม่ จึงอยากแบ่งปันให้กับคนที่มีปัญหานอนไม่หลับเหมือนกัน ผมยังเสริมดอกสายน้ำผึ้งและหญ้าหวานเพื่อเพิ่มความละมุนเข้าไปด้วย พอรู้ว่าเมื่อเป็นแล้วมันทรมานขนาดไหน จนเกิดเป็น haveaniceday ชาดอกไม้ซึ่งเป็นเกรดออร์แกนิกทั้งหมด จนทุกวันนี้ดื่มเมื่อไหร่ก็หลับสนิทก่อนเที่ยงคืนตลอด อยากนอนหลับสนิท ตื่นเช้าแบบสดชื่น กระปรี้กระเปร่า พร้อมไปใช้ชีวิตต่ออย่างมีความสุข ลองให้ haveaniceday ช่วยดูนะครับ หนึ่งซองจะมี ยี่สิบ ซองชา ชงดื่มได้เกือบเดือน ตกคืนละ สิบสี่ บาท ราคาปกติคือ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่สำหรับ ยี่สิบ คนแรกที่ทักมา จะได้ราคาพิเศษเหลือ สองร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีด้วยครับ ผมหมอกันต์ ดีใจที่ผ่านมาเจอกันนะครับ haveaniceday ครับ บาย